วันนี้เราจะมารีวิวเมาส์ตัวตึงอีกหนึ่งตัวนะครับจาก Darmoshark นะครับเมาส์ตัวนี้คือ Darmoshark M ทรี เอส Pro นะครับมันดีแล้วมันตึงยังไงไปดูกันเลยครับเมาส์ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน Kemolac นะครับผมซื้อสีชมพูมานะครับที่จริงเขามีอยู่สี่สีครับจะมีสีเทาสีชมพู สีดำและสีขาวนะครับตัวที่ผมเลือกมาจะเป็นตัวสีชมพูนะครับ แล้วก็ผมซื้อมากับ dongle สี่ เค นะครับ ในราคา สองพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ ผมใช้โค้ดส่วนลดมา ในกล่องตัวเมาส์ก็จะมีตัวเมาส์นะครับ แล้วก็กล่องอุปกรณ์ มีคู่มือ มี grip tape มี feet สำรองแบบเล็กให้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ของ Darmoshark นะครับ ในกล่องอุปกรณ์ของเมาส์ก็จะมีสาย ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ ติดมากับที่เสียบ dongle หนึ่ง เค นะครับ ตัว dongle หนึ่ง เค จะอยู่ใต้เมาส์นะครับ ให้แกะฝาออกเราจะเจอกับ dongle หนึ่ง เค นะครับ มาในส่วนของกล่อง dongle สี่ เค นะครับ ในตัวกล่อง dongle สี่ เค ก็จะมีตัว dongle สี่ เค อยู่ด้านในนะครับ จะมีถุงพลาสติกห่อไว้อยู่ ก่อนจะใช้งานเมาส์ครั้งแรกนะครับ ให้เราแกะสติกเกอร์ที่ติดกับ feet เมาส์ออกก่อนนะครับ ตัวสติกเกอร์สีฟ้าๆนะครับ ให้ดึงลอกออกก่อนให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของสเปคเมาส์นะครับ ตัวนี้จะใช้เซนเซอร์เป็น PixArt สามสามเก้าห้า นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ตัวท็อปของตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ ดี พี ไอ ทำได้สูงสุด สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ นะครับ หกร้อยห้าสิบ ไอ พี เอส สวิตช์จะใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot นะครับ Encoder จะใช้เป็น TTC Go นะครับ รองรับ สี่พัน polling rate นะครับ แต่ต้องซื้อ dongle แยกนะครับ แบตจะอยู่ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้ หนึ่งพัน polling rate ผมว่าถ้าใช้ประมาณ สี่พัน polling rate เท่าที่ผมใช้มาโหอยู่ได้แบบนานมากนะครับ ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชั่วโมงได้เลยนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบสาม กรัมครับ ตัวโหมดการใช้งานนะครับ จะสามารถใช้ได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับ หรือเขาเรียกว่า tri mode ครับ จะมีทั้งบลูทูธแล้วก็เป็น wireless สองจุดสี่ แล้วก็ใช้สายนะครับ ตัวนี้ใช้สายก็ได้นะครับ ตัวรูชาร์จก็จะเป็นตัว Type C ด้วยนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เมาส์ตัวนี้ วิธีการเชื่อมต่อ dongle สี่ เค นะครับ ให้เราทำการเอา dongle หนึ่ง เค มานะครับ ที่อยู่ใต้เมาส์ครับ เอามาเสียบกับที่เสียบ dongle นะครับ แล้วก็นำสาย ยู เอส บี C มาเสียบกับตัวที่เสียบ dongle แล้วก็เอา ยู เอส บี A ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วให้เราเปิดเมาส์นะครับ ถ้าเราเปิดเมาส์แล้วเชื่อมต่อเมาส์เรียบร้อยแล้ว ให้เราเอา dongle หนึ่ง เค ออกนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดเมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์กลางค้างไว้จนกว่าไฟจะขึ้นนะครับ แล้วเราก็เอา dongle สี่ เค นะครับมาเสียบกับ ยู เอส บี C นะครับ เท่านี้ก็จะเชื่อมต่อ สี่พัน polling rate เสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ลงซอฟต์แวร์หรือ driver ของเมาส์ตัวนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์เมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ เหมาะสำหรับคนจับ claw grip นะครับ คือโดยส่วนตัวผมก็เป็นคนจับ claw grip อยู่แล้ว คือผมมาจับเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกแบบเออตรงท้ายมันอ่ะ มันชนมือพอดี แล้วก็ด้านข้างเมาส์อ่ะรู้สึกล็อกมือเข้ามือพอดีเลยครับ การเล่นเกมด้วย สี่พัน polling rate นะครับ ผมรู้สึกค่อนข้างจะ smooth เลยนะครับ ไม่มีติดขัดนะครับ แบตตัวนี้ผม ผมใช้มาแบบไม่ได้ชาร์จมา สองสาม วัน มันแบบอึดมากเลย ผมไม่รู้มันกินอะไรเข้าไป feet เดิมที่ติดกับเมาส์มาก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ smooth ในระดับหนึ่งเลย สรุปนะครับเมาส์ตัวนี้ผมว่าเป็นเมาส์ที่คุ้มอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้มานะครับ ทั้ง support สี่พัน polling rate เซนเซอร์ระดับ top นะครับ ของแถมก็เยอะนะครับในกล่อง ทั้งหมดนี้ราคาถ้าไม่รวมโปรโมชั่นนะครับ แล้วไม่ลดนะครับ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท โดยตัวเมาส์จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเราซื้ออที่ไม่ใช่สีเทากับสีชมพู ราคาจะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่ง หรือ สองพันสอง นี่แหละครับ ถ้าเป็นสีชมพูหรือสีเทา ราคาก็จะบวกเพิ่มมาประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ dongle สี่ เค นะครับ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วของผมได้ใช้ส่วนลดมาด้วยเหลืออยู่ สองพันสามร้อย กว่าบาท ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรีวิวนี้นะครับ